โปรเจกต์ 5 Share Experience Project วิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร สภาพแวดล้อมบรรยากาศภายในหน่วยงาน สถานที่ทำงานมีพื้นที่เพียงพอ สะอาด ปลอดภัย อากาศถ่ายเทสะดวก มีการจัดวางพื้นที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบค่ะ ภายในหน่วยงานแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนสำนักงานผู้อำนวยการ สำนักวิชาการ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิจัยและนวัตกรรมค่ะ วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัด มีการกล่าวทักทายสวัสดีกันทุกเช้า มีความสัมพันธ์ที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย พิมพ์งาน เย็บเอกสาร แบบประเมิน ทำเล่มแบบบันทึกการปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาการ จัดห้องประชุม สแกนเอกสารด้วยเครื่องปริ้น จัดเอกสารเข้าแฟ้ม และทำใบสำคัญรับเงิน ปัญหาอุปสรรคในการพิมพ์งานในคอมพิวเตอร์ ยังพิมพ์ผิดบ้างและพิมพ์ช้า แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ นำปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ฝึกปฏิบัติงานมาแก้ไข โดยการที่พิมพ์งานในครั้งต่อไป ควรจะตรวจทานดูอีกรอบ และฝึกพิมพ์ให้คล่องจะได้พิมพ์งานได้เร็วขึ้น ประเด็นใฝ่รู้ อยากทราบว่าใบสำคัญรับเงินกับใบเสร็จรับเงินต่างกันอย่างไร ใบเสร็จรับเงินผู้รับเงินยินดีออกให้ ถือว่าเป็นเอกสารที่ออกโดยบุคคลภายนอก จำเป็นต้องมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ส่วนใบสำคัญรับเงิน หน่วยงานเป็นคนออกให้บุคคลภายนอก แล้วให้เขาเซ็นชื่อยืนยันค่ะ
โปรเจกต์ 5 Share Experience Project องค์การบริหารส่วนตำบลเจ็ดริ้วนางสาวสาธิดาไทยอยู่ค่ะ สภาพแวดล้อมของหน่วยงานนะคะ ภายในหน่วยงานมีการแยกสัดส่วนในการทำงานอย่างชัดเจน และมีการแบ่งหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนค่ะ วัฒนธรรมขององค์การที่เด่นชัดนะคะ บุคลากรมีการกล่าวทักทายสวัสดีกันทุกเช้า และมีการพูดคุยและให้ความช่วยเหลือกันในการทำงานเป็นอย่างดีค่ะ ภาระงานที่รับมอบหมายนะคะ เดินเอกสารค่ะ เขียนทะเบียนหนังสือรับราชการ ถ่ายเอกสาร ปั๊มชื่อบุคลากรในหนังสือรับราชการ เกษียณหนังสือราชการค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ การเขียนเกษียณหนังสือราชการในช่วงแรกทำช้ามาก เพราะต้องอ่านและจับใจความ จึงยังทำไม่ค่อยคล่อง และไม่รู้ว่าต้องเขียนอย่างไรค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเองนะคะ สอบถามพี่เลี้ยงค่ะ ให้สอนว่าการเขียนเกษียณหนังสือนะคะ เขียนอย่างไรและจับใจความตรงไหนบ้าง และตั้งใจทำค่ะ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด ประเด็นใฝ่รู้นะคะคำถามคือทำไมต้องปั๊มรายชื่อบุคลากรทั้ง 4 คนไว้ในหนังสือรับราชการค่ะคำตอบ เพราะเพื่อให้ผ่านการวิเคราะห์ของแต่ละคนค่ะ ธุรการนะคะก็คือขั้นแรกนะคะ จะได้บอกว่าเรื่องนี้นะคะมาจากไหนเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ไปที่ไหนนะคะ ยังไงบ้าง ส่วนหัวหน้าปลัดนะคะ ก็จะสรุปเรื่องนะคะ ว่าหน่วยงานไหนจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ ส่วนปลัดนะคะ ก็จะวิเคราะห์อีกที และนายกนะคะ จะเป็นคนปิดท้ายค่ะ
โปรเจกต์ 5 Share Experience Project นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสองพี่น้องนะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อมภายในหน่วยงานนะครับ จะมีการแยกส่วนงานอย่างชัดเจน เพื่อการให้บริการแก่ประชาชนได้สะดวก และก็การทำงานที่เป็นระบบนะครับ วัฒนธรรมองค์การที่เด่นชัดนะครับ การไหว้เป็นการแสดงถึงการมีสัมมาคารวะ แล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ช่วงพักกลางวันนะครับ ก็จะมีการสั่งอาหาร แล้วก็มานั่งรับประทานกินด้วยกัน หรือบางวันนะครับ ก็จะช่วยกันทำอาหารกินกันเองนะครับ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะครับรองรับเอกสารงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ถ่ายเอกสารเดินส่งเอกสารแล้วก็ช่วยจัดห้องประชุมนะครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับไม่ค่อยคุ้นเคยกับการรองรับระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำให้พิมพ์ผิดอยู่บ่อยครั้ง แล้วถ้าหากพิมพ์ผิดไปแล้วก็ต้องดึงข้อมูลกลับจากเสนอสั่งการก่อนเท่านั้นจึงจะแก้ไขได้นะครับทำให้ต้องทำงานเพิ่มขึ้นหลายขั้นตอนในการแก้ไขอักษรเพียงไม่กี่ตัวนะครับ แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับหมั่นฝึกทำบ่อยๆจนให้เกิดความเคยชิน ตั้งใจแล้วก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการรองรับหนังสือนะครับ แล้วก็จดจำหมั่นวิเคราะห์ให้ได้ว่าเรื่องนี้แจ้งถึงกองไหนแล้วก็แจ้งถึงสำนักอะไรนะครับ ประเด็นใฝ่รู้นะครับในการรองรับเอกสารต้องพิมพ์เป็นตัวเลขไทยอย่างเดียวหรือว่าเลขอาราบิกก็ได้คำตอบคือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขไทยหรือเลขอาราบิกก็ได้เพียงแค่ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนลงวันที่เลขรับหนังสือประเภทหนังสือให้ถูกต้องและตรวจสอบเช็คให้ดีว่าเอกสารที่ส่งมานั้นเป็นเอกสารภายในหรือเอกสารภายนอกและฝากเรื่องถึงกองไหน
องค์การบริหารส่วนตำบลหลักสองนะคะ สภาพแวดล้อมภายในองค์กร มีการแบ่งฝ่ายงานที่รับผิดชอบชัดเจน บุคลากรในองค์กรมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีการจัดสรรพื้นที่ในการทำงานปลอดโปร่งสะอาด บรรยากาศถ่ายเทค่ะ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัดนะคะ บุคลากรมีการกล่าวทักทายสวัสดีกันทุกเช้า มีการพูดคุยและให้ความช่วยเหลือกันในการทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ถ่ายเอกสาร สแกนเอกสาร เดินเอกสาร บันทึกข้อความลงหนังสือรับ ช่วยจัดห้องประชุมค่ะ ปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานนะคะ เกิดปัญหาในการถ่ายเอกสาร เนื่องจากเป็นเครื่องถ่ายเอกสารขนาดใหญ่ ไม่มีความชำนาญและยังไม่เคยได้ลองใช้มาก่อน จึงไม่ทราบว่าควรใช้งานอย่างไร จึงเกิดความล่าช้าในการปฏิบัติงานค่ะ แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ การปฏิบัติงานส่วนมากนะคะ จะเป็นการที่ได้ทำถ่ายเอกสาร สแกนเอกสารค่ะ จึงควรมีการเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ สอบถามพี่เลี้ยงหรือพี่คนอื่นๆในแผนก และทำความเข้าใจกับเครื่องถ่ายเอกสาร เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานครั้งต่อไปค่ะ ประเด็นใฝ่รู้นะคะ ภาษีโรงเรือนและที่ดินกับภาษีบำรุงท้องที่แตกต่างกันอย่างไรคำตอบนะคะ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน จะจัดเก็บก็ต่อเมื่อมีโรงเรือนที่อยู่อาศัย หรืออาคารสิ่งปลูกสร้างอันใดก็ตามที่ก่อให้เกิดรายได้ รวมไปถึงที่ดินที่ใช้ต่อเนื่องด้วย จะต้องเสียภาษีโรงเรือนและที่ดิน หากใช้เพื่ออยู่อาศัยหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ ก็จะเสียภาษีบำรุงท้องที่ค่ะ